สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ We Shift World Change เราปรับโลกเปลี่ยนนะครับ ตอนพิเศษ เอส ดี จี Talk นะครับ รายการวันนี้นะครับ เรามาในตอนของ Goal ที่ เก้า นะครับ Industry Innovation และ Infrastructure เราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึงความยั่งยืน โดยอาศัยหลักการของ Circular Economy นะครับ เป็นแนวทางการการดำเนินงาน และเราจะมาทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ว่าตัวของ เอส ดี จี เบอร์ที่ เก้า เนี่ย หรือ Goal ที่ เก้า เนี่ย เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรนะฮะ ครับ
เอส ดี จี เก้า เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรม แล้วก็นวัตกรรมนะคะ โดยการเป้านี้เนี่ยเขามุ่งเน้นที่จะทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยมีความครอบคลุมแล้วก็ยั่งยืน โดยเขามีเป้าย่อยๆนะคะ เป้าหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
มีกระบวนการที่สะอาดและเป็นมิตรที่ต่อสิ่งแวดล้อม โดยผ่านการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ในส่วนนี้แหละที่ตรงกับคอนเซปต์แนวคิดของ Circular Economy หรือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนของเราอะนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยก็มุ่งเน้นเรื่องอ่าการสร้างมูลค่าตลอดวงจรอายุของผลิตภัณฑ์นั้นๆ สินค้านั้นๆ ทรัพยากรนั้นๆน่ะนะคะ หรือที่พูดกันอย่างแพร่หลายว่า closed loop อะค่ะ
ครับ
ในส่วนนี้เนี่ยคำว่า closed loop เนี่ยก็คือ make use return นะคะเนี่ยแหละ คอนเซ็ปต์ circular economy จุดตรงนี้ที่มันสอดรับกันกับ เอส ดี จี เก้า อะนะคะ
เศรษฐกิจเดิมก่อนเราบอกเศรษฐกิจแบบเส้นตรงนะครับเศรษฐกิจแบบเส้นตรงคือมีทรัพยากรเท่าไหร่นะครับเราก็ดึงเอาทรัพยากรมาใช้นะครับแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์นะครับนะไม่ได้มองถึงการใช้งานด้วยซ้ำไปนะเสร็จแล้วใช้เสร็จก็เป็นขยะหรือในกระบวนการผลิตเองก็เกิดขยะเกิดของเสียนะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจหมุนเวียนก็จะกลับมามองใหม่ต้องเรียนว่าทรัพยากรเรามีจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ทรัพยากรที่ผ่านมานี่ประสิทธิภาพก็ค่อนข้างต่ำนะครับในขณะเดียวกันเราเกิดปัญหามากมายนะครับเราเกิดปัญหาเรื่องของมลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของขยะนะครับเรื่องพลาสติกแล้วก็นะมีปัญหาขยะพลาสติกติดอันดับต้นๆของโลกนะฮะปัญหาเรื่องของ climate change นะครับที่เรากำลังประสบอยู่นะฮะก็เป็นปัญหาที่เราเราจะต้องแก้ไขในขณะเดียวกันนะครับมีหลายส่วนนะครับอย่างกรณีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหรือ climate change เราก็ได้ไป commit กับต่างประเทศแล้วว่าเราจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพราะฉะนั้น circular economy ถ้าเราสามารถที่นำมาประยุกต์ใช้กับ การพัฒนาอุตสาหกรรมของเรานะฮะซึ่งตรงนี้ก็ได้ประโยชน์หลายต่อนะครับประโยชน์แรกก็คือทำไงให้ลดลดการใช้ทรัพยากรนะฮะประโยชน์ที่สองนะครับ circular economy นี้ไม่ใช่เฉพาะขยะอย่างเดียวมองตั้งแต่นะฮะออกแบบนะจะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ยังไงให้สามารถใช้ประโยชน์ได้งานออกแบบผลิตภัณฑ์ยังไงนะครับให้สามารถที่รีไซเคิลได้ซ่อมได้นะครับหรือนำไปใช้ประโยชน์ได้ได้หลายครั้งนะซึ่งตรงนี้ก็เป็น มุมมองของ circular economy
Circular Economy เนี่ยเป็นหนึ่งใน ทิศทางหลักค่ะที่ภาคธุรกิจเอกชนทั้งหมดเนี่ยจะจะก้าวไปเนาะในฐานะผู้นำโลก ซึ่ง ในแง่ของ Circular Economy เองเนี่ยข้อดีของมันอย่างหนึ่งค่ะคือมัน unlock ด้านธุรกิจด้วยไปพร้อมๆกับสิ่งแวดล้อม ดังนั้นเนี่ยมันจะช่วยให้ภาพของ sustainability เนี่ยมันเกิดได้เนาะในภาคธุรกิจอย่างแท้จริง มันจะไม่ใช่เป็นการมาเป็นแบบอนุรักษ์อย่างเดียวโดยที่ไม่ได้พูดถึงการเติบโตอะค่ะทีนี้สิ่งที่ทาง จี ซี เอ็น ที ทำในการส่งเสริมเรื่องนี้นะคะ อย่างในไทยก็อยากจะยกโปรเจกต์ Circle ขึ้นมาเล่านะคะคือจริงๆตัวนี้เป็นโครงการที่เราไปร่วมมือกับทางสอวชค่ะเป็นโครงการศึกษากระบวนการออกแบบหมุนเวียนหรือว่า Circular Design ค่ะเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนซึ่งซึ่งโครงการนี้จะอยู่ภายใต้โครงการพัฒนานโยบายเพื่อสร้างขีดความสามารถด้าน Circular Economy ของสอวชอีกทีหนึ่งนะคะโดยในโครงการนี้สิ่งที่เราโฟกัสก็คือการนำเครื่องมือที่เรียกว่า Circular Design หรือกระบวนการออกแบบหมุนเวียนนะคะมาอบรมให้กับธุรกิจเพื่อที่จะปิดช่องว่างเรื่องของ knowledge gap หรือ capability ของธุรกิจนะคะในการปรับเปลี่ยนปรับตัวจากธุรกิจแบบเดิมที่เป็นแบบเส้นตรงแบบ linear model เนี่ยมาเป็น circular model มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการที่สอนตั้งแต่วิธีคิดกระบวนการคิดค่ะว่าจากเดิมที่เรามอง value chain เนี่ยเป็นแบบ take make แล้วก็ waste เนี่ยไม่ได้ปิด loop อะค่ะเราจะทำยังไงที่จะแปรเปลี่ยนให้ทั้ง value chain เนี่ยค่ะกลับมาครบ loop อยู่ในวงจรที่หมุนเวียนไปได้จริงๆ กระบวนการคิดนี้อะค่ะเขาต่อยอดมาจากหลักการของการออกแบบแนวความคิดเชิงออกแบบหรือว่า Design Thinking ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกท่านคุ้นเคยกับในแวดวงธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยก็ได้มีวิธีคิดเนี่ยใช้มาค่อนข้างเยอะนะคะในช่วงหลังเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างนวัตกรรมให้เกิดภายในองค์กรได้จริงๆ ดังนั้นเนี่ยพอเราเอา process ของ Design Thinking มาต่อยอดมาจับกับหลักการของ Circular Economy อะค่ะ มันก็จะเกิด เป็น new model ที่ตอบทั้งเรื่องของสร้างนวัตกรรมผลิตภัณฑ์บริการทางธุรกิจ แล้วก็ตอบหลักการของ ซี อี ได้ค่ะ จริงๆ ซี อี มันอาจจะไม่ได้ไกลตัว หรือว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ใช้ทุนมหาศาลขนาดนั้นนะคะ ธุรกิจที่เราเห็นเห็นกันอยู่แล้วตามที่คนไทยแบบรู้สึก เห็นบ่อยๆเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ ธุรกิจเครื่องอบผ้าในหน้าปากซอย หรือตู้หยอดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือ circular economy ที่เรามองข้ามไป เพราะว่ามันคือการให้บริการที่ แต่ละคนไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของแต่ว่ามาซื้อ access ดังนั้นเนี่ยอุ้มมองว่า เอ่อ circular economy มันอยู่คู่กับไลฟ์สไตล์ของคนไทยอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีทรัพยากรที่จำกัดเนาะแล้วก็เพื่อที่จะให้คนเข้าถึงสินค้าและบริการได้มากขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องใช้ทุนเยอะมาก แต่ว่ามันเป็นเรื่องของไอเดียมากกว่าว่าเราจะหาอะไรมาตอบสนองความต้องการ
เรื่องของระบบนะฮะที่จะเปลี่ยนไปทั้งเรื่องของการเช่าการดูแลการซ่อมผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วเรื่องที่สำคัญกว่านั้นก็คือพฤติกรรมของคนไทยนะฮะต้องสำคัญเช่นเดียวกันนะยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เรามีความจริงแต่ละบ้านจะมีของเก่าเยอะมากนะฮะ
ครับ
ของเก่าเราก็เก็บนะเราไม่เหมือนกับเหมือนกับบางประเทศนะฮะเราจะมีเขาเอาของเก่ามาของมาขายเราไม่ค่อยมีเราก็เก็บไว้ตลอดนะบางทีวีเก่าๆเราก็ไม่ได้ใช้นะครับแล้วความเป็น ownership นี่ผมว่าสำคัญเราอยากเป็นเจ้าของนะครับทำไงให้สร้างพฤติกรรมนะครับว่า ถ้าเราเปลี่ยนนะฮะมันก็จะช่วยหลายๆประเด็นนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นเรื่องสำคัญมีระบบที่ให้เช่าแต่คนไม่ไปเช่าธุรกิจก็ไปไม่ไหวเราจะสร้างขับเคลื่อนไปในสังคมไทยได้ยังไงนะฮะยกตัวอย่างเช่นนะฮะเมื่อกี้ที่ทางคุณรุ่งได้พูดถึงนะครับมีหลายอันที่เกิดขึ้นอย่างกรณีของ สินค้าที่เป็นอะไรที่ใหญ่ๆกรณีของที่นอนอย่างเงี้ยนะฮะกรณีของพรมหลายแห่งหลายประเทศก็ทำแล้ว
ครับ
นะฮะตอนนี้เรามีปัญหานะฮะอะไรเรามีปัญหาเรื่องทิ้งเรื่องจัดการสุดท้ายด้วยซ้ำไปไม่รู้ไปทิ้งที่ไหน
ครับ
ใครบ้านใกล้คลองบางทีเราเห็นฟูกเห็นที่นอนนะทิ้งอยู่ในคลองอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งตรงนี้ก็เราจะสร้างระบบพวกนี้ได้ไงเอา นะฮะเอาผลิตภัณฑ์นะส่วนประกอบบางส่วนที่ยังสามารถใช้ประโยชน์ได้มาใช้ประโยชน์นะแล้วก็เพิ่มนะครับนะอายุการใช้งานนะตอนตั้งแต่ออกแบบนะครับแล้วก็
อืม
เพิ่มอายุใช้งานยังไงลดของเสียแต่ละโปรเซสยังไงนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะถามว่าถ้าถามว่าอุตสาหกรรมทุกอันนะสามารถที่จะนำหลักการ Circular Economy ไปใช้ได้หรือเปล่าต้องวิเคราะห์ตัวเองก่อนนะครับว่าตัวเองใช้ทรัพยากรยังไง นะครับตัวเอง ขายสินค้าอะไร นะครับแล้วสินค้าเหล่านั้นมีรูรั่วรูโหว่ที่ไหนอย่างไรบ้างเกี่ยวกับทรัพยากรเกี่ยวกับพลังงานนะการใช้พลังงานก็ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำรวจตัวเองผมว่า Circular Economy สามารถที่จะ ปรับใช้นะครับกับทุกๆอุตสาหกรรม
จริงๆ circular economy เนี่ยมันมีมานานจริงๆ คอนเซ็ปต์แต่ว่าตอนนี้ที่คนเอาจริงเอาจังเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็น ด้วยเรื่อง climate change ก็ดีเรื่องทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดที่บางประเทศเนี่ยจะไม่มีใช้แล้วนะคะ
ครับ
เขาก็เริ่มตื่นตัว แล้วก็ออกมาตรการ พอออกมาตรการที่เอาจริงเอาจังแล้วเนี่ย มันกลายเป็นมาบีบบังคับเราให้เราต้องบังคับ เพราะว่าอย่าลืมว่าประเทศไทยเราเนี่ย income ส่วนหนึ่งของประเทศเนี่ยมันมาจากการ export ถึง
ครับ
ไม่เป็นประเทศคู่ค้าเขาตรงๆ แต่ถ้าเราไปอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งของ supply chain เขาหรือห่วงโซ่อุปทานเขาเนี่ย มันเป็นมาตรการบังคับที่เราต้องทำตาม พอ
อืม
หนึ่งเจ้าแค่ทำตามเท่านั้นแหละ supplier ใน chain นั้นเนี่ย เอส เอ็ม อี ก็ดี
ครับ
ต้องทำตาม ถ้าทำตามไม่ทัน owner เนี่ยอาจจะออกมาเอง อาจจะมาทำเอง แล้วทำให้ เอส เอ็ม อี เหล่านั้นนั่นแหละถูก disrupt Circular economy เนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะถูก convert ไปว่าเราลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่นอกจากทรัพยากรนะคะ เพราะมันเป็นตัวหนึ่งที่มาช่วย
ครับ
contribute เรื่อง climate change นะคะ ส่วนที่สองเนี่ยสำหรับไทยเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการจัดการขยะเนาะ
ครับ
แต่คราวนี้เรา
ครับ
beyond การจัดการขยะไป เรากลายเป็น circular economy เราลืม เราจะทำให้เราแก้ปัญหาเก่าที่เราพยายามแก้กันมา ทำให้งบประมาณ คือยิงปืนนัดเดียวเราได้นกสองตัว ได้ทั้งโอกาสและได้จัดการปัญหาเก่านะคะ
Gen Z นะคะที่เป็นเอ่อ Young Generation ตอนนี้ค่ะเขากำลังก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เนาะเขาก็จะเป็นวัยที่เอ่อ เผชิญกับทั้งโรคระบาดโควิดทั้ง climate change ปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำปัญหาทุกอย่างเลยค่ะที่เกี่ยวข้องกับมิติด้านสังคมสิ่งแวดล้อมของชีวิตเขานะคะแล้วก็เขาตระหนักรู้อย่างและตื่นตัวอย่างชัดเจนค่ะถึงวิกฤตทางสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change ที่เราเห็นในงาน คอป ยี่สิบหก กันก็จะเห็นว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยใน ยุโรปในอังกฤษในอเมริกาหลายๆที่ตอนนี้ค่ะออกมาเดินขบวนประท้วง ผู้นำโลกต่างๆถึงความเร่งด่วนซึ่งมันมีวิจัยออกมาเลยค่ะว่าคนที่เป็น millennials อะค่ะหรือและ Gen Z เองเนี่ยเขายอมจ่ายมากขึ้นเพื่อสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีกว่าหรือว่าเป็นสินค้าที่รักโลกแล้วก็มีความเป็นธรรมใน supply chain นะคะดังนั้นเนี่ยต่อไปธุรกิจที่สามารถจะเล่าเรื่องราว storytelling ที่มาที่ไปของธุรกิจของผลิตภัณฑ์นะคะว่าที่มาของผลิตภัณฑ์เขามาจากไหนเป็นยังไงมันมีความเป็น circular หรือว่า บอกได้มากน้อยแค่ไหนถึงความปลอดภัยต่างๆอะค่ะก็จะได้ใจของคนรุ่นใหม่อุ้มมองว่าถ้าต่อไปธุรกิจไหนที่มีความเป็น global mindset เนาะสามารถปรับตัวให้ทั้งภายในองค์กรนอกองค์กรเนี่ยเขาสนใจกว้างไปถึงประเด็นเรื่อง climate change หรือเรื่องเอ่อสิ่งแวดล้อมต่างๆเขาก็ดึงดูด young talent คนรุ่นใหม่คนที่มีความสามารถต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่องค์กรได้เพราะว่าเขาก็จะคนที่ ศึกษาหาความรู้นะคะก็จะบอกลากับธุรกิจที่เขาไม่เชื่อถืออะค่ะแล้วก็หันมาอยากจะใช้ความรู้ความเข้าใจเนี่ยมาสนับสนุนธุรกิจที่เป็นความหวังมากกว่าดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าองค์กรสามารถปรับตัววาง positioning ตัวเองให้เป็น circular economy business หรือว่าอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อผลกำไรแล้วแต่ว่าเพื่อปกป้องฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมแก้ไขปัญหาสังคมเนี่ยก็จะดึงดูดคนเก่งๆไปทำงานอีกเยอะเลยดังนั้นเนี่ยอุ้มก็เลยมองว่าเรื่องนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับภาคธุรกิจถ้าถ้าเขาทำจริงและทำอย่างเร่งด่วนนะคะเพราะตอนนี้คนหางานด้านนี้กันเยอะมากเลยนะคะแต่ว่างานด้านนี้ในไทยยังมีน้อย